กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชก มวยชอบเบื้องต้นของมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท พี วาย สองสี่ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับ ย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ทักทายมาได้นะครับ ประเภทค้นหา ไอ ดี ไลน์เจอแล้วเข้ากลุ่มได้เลย มันไม่ใช่ของผมนะครับ แบบนั้น ค้นหาแล้วก็ทักทายมาพูดคุยกันก่อน ผมถึงจะเชิญท่านเข้ากลุ่ม นั่นมันถึงจะเป็นของขวัญ ส.บุญตานะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นไอ้ช่องแปดมวยดีวิถีไทยวันอาทิตย์ไม่ได้ภาคนะครับ แต่อย่าตกใจ ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศแทนให้ครับ ฟังง่ายราคาไหลลื่นดีครับนะ ง่ายก็คือง่ายครับ ไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองเอ็กอาร์โกกักไวๆแน่นอน ผมประเภทประเภทเห็นยังไงพูดอย่างนั้น ไม่อวยตัวเอง ไม่อวยพรรคพวกตัวเองให้เสียเวลาครับ ไม่ใช่นิสัยผม แล้วก็กรุณาครับไปดูลายพิมพ์สองร้อยบาท จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนเลยไอ้ลายพิมพ์เนี่ย ขนาดคนฟังหู วี ไอ พี เนี่ย ยังต้องมาอยู่ลายพิมพ์ผมด้วย เพื่อเขาอยากรู้เลยครับ บรรยากาศมัน จัดจ้านอ่ะ เขาอยากเพิ่มเติมอ่ะ แค่เดือนละสองร้อย บรรยากาศมันจัดจ้านก็กล้าตัดสินใจแล้วครับ ตามทีมนี้นะอย่าสวนคนนี้นะ เวทีนี้ของเขานะ เขาเล่นไม่หยุดนะ ทีมนี้นะ ทีมนั้นเขาเล่นนี้นะ ต้องโดดหนีไปตามเขานะ ไปอ่านเอาครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยอันนี้จังแนบแน่นอน ไปสัมผัสกันเอาครับ ผมลงให้อัดคลิปไว้ตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาหกแปดแล้วนะครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ผมจะงานเยอะยุ่งยากหน่อย ไปคู่ที่หนึ่งครับไอ้ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรอเมืองชุมแพ ก็ว่าได้ร้อยยี่สิบสี่จะพบกับศรีธนนชัยโชกีบะหมี่เกี๊ยว มาได้ยังไงหมี่เกี๊ยวมาช่องเจ็ดนะครับช่วงหลังเนี่ย ไปดูทัพหลวงครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอก ออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องหนักแรงแม่นคมไอ้ทัพหลวง กล้าแลกกล้าสวนแบบเจ็บๆครับต้นๆอันตรายแล้วเนี่ยไอ้ทัพหลวงอันตรายแน่ๆช่วงหลังนี้เป็นพระเอกที่นี่เลยช่องเจ็ดเลย เอาเฉพาะช่องเจ็ดต่อยสี่ไฟที่ช่องเจ็ดเนี่ยชนะรวดเลย แล้วก็กดน็อกสองไฟเลยนะครับนะ แต่ประเภทน็อกเขาได้โดนสวนก็หมอบเป็นนะครับไอ้ทัพหลวงตัวเนี้ย ต้นๆเอาไม่อยู่ปลายๆก็ลำบากเพราะว่าเป็นมวยค่อนข้างจะปอดเล็กปลายมันมีเหี่ยวเอาตรงๆเลยคุ้นชินที่นี่กว่าต่อยในบ้านแหละ ในเครือของผู้จัดบรรยากาศดีหน้าเสือแข็งโป๊กอยู่แล้วกระดูกมวยก็ถือว่าแข็งโป๊กนะครับนะ ตอนต้นลุ้นก่อนครับนะ ลุ้นอัดก่อนเลย ถ้าเอาไม่อยู่ปลายๆนี่ก็แต่งตัวกันไปเพราะว่าไอ้นี่มันมันปอดเล็กนะไปดูศรีธนนชัยครับ ไอ้นี้ก็ขวาเดินมวยได้ถอยมวยเป็นแต่ขวาหนักแน่นมันจะรุนแรงหมัดศอกได้ดีฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งนะครับสมองมวยไอ้ศรีธนนชัยจะดีกว่านะคู่นี้ถ้าเปรียบกันนะ สูงลอยกว่านิดนึงผมมองไปนี้ครับนะจะได้หนากว่าด้วยซ้ำไป ฉีดไม่จุกจิกวันจะได้ดีครับแต่ซ้ายหน้าทำดีกระดูกแข็งโป๊กแหละ วันนี้เป็นทีมเยือนนะครับนะ ทุกทีก็ต่อยที่อ่า วิถีไทยอ่ะช่วงหลังนี้ก็มาต่อยที่ ศึกของเสี่ยโบ๊ทนะครับกับพ่อเนาผมต้องเรียกพ่อเนานะครับอันนี้ไม่ใช่ตีแถลงต้มนะครับ ตอมบะมีขาลาดลื่นไม่ใช่นะครับ เพราะว่า อย่างป๋าชุนผมก็เรียกป๋าเต็มปากก็รุ่นพ่อผมหมดแล้วครับนะอย่างพ่อเนาเงี้ยต่อไปผมจะเรียกพ่อเนานะครับไม่แปลกนะครับของศึกเสี่ยโบ๊ทพ่อเนา เพราะว่าถ้าพ่อผมอยู่ก็อายุอานามก็ไล่ๆกันเนี่ยพ่อผมก็ถ้าอยู่ก็แปดสิบนะครับนะ เป็นรุ่นพ่อผมแล้ว เป็นปูชนียบุคคลของวงการมวยนะครับที่ผมเอ่ยมาเนี่ยป๋าชุนกับพ่อเนาเนี่ย ไอ้นี่ก็สี่ไฟติดนะครับชนะรวดนะครับศรีธนนชัยเนี่ยฝีมือมวยสมองมวยดีนะครับนะติดว่ามันไม่ค่อยหยัน แต่ก็แพ้น็อกเป็นนะครับนะแพ้น็อกเป็นนะน็อกเขายากหน่อยไอ้ตัวเนี้ย หัวจิตหัวใจนี่พอๆกันธาตุมวยนี่พอกันแหละคู่นี้เอาตรงๆในก็ปั้มรัดมาตี เด้งตัวแรงเสียบแรงทางลึกแทงแล้วคาป้องกันตัว แต่มันไม่ค่อยขยันน่ะ <coughs> แล้วก็ที่สำคัญศรีธนนชัยมันไม่มีลูกโป้งป้างหลับหล่น ชัดเจนครับคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าลุ้นนับน็อกได้อยู่ทั้งคู่เบื้องต้นชอบไอ้ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชร เบื้องต้นชอบไอ้ทัพหลวงครับคุ้นชินที่นี่กว่าตอนต้นลุ้นก่อนแหละวันนี้ ถึงจะหมดแรงปอดเล็กก็ไปเหี่ยวไปปลายนู่นแหละคู่ที่สอง ไอ้หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ร้อยเก้าปอนด์จะพบกับดอกไม้ไฟ ท็อปแฟรี่ยิมบอรุ่งโรจน์สันติอุบลเดิมก็ได้สจต้งปราจีนก็ได้อยู่ ไปดูหนึ่งสยามก่อนครับไอ้นี่ซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกสวนสู้เข่าอาชีพปอดใหญ่ปลายแรงเลยหนึ่งสยามตัวเนี้ย รวดเร็วไวสูงยาวใหญ่วันนี้สูงยาวใหญ่เลยแหละ ตัวก็ใหญ่กว่าปล่อยๆมันก็ใหญ่กว่านะครับวันนี้ กระดูกดีแหละ จำนวนไฟน้อยกว่าอยู่แต่ว่าก็ผ่านของดีอยู่ฉีบนี่จุกจิกกวนใจดีหมัดศอกมีสวนนะครับคุ้นชินที่นี่กว่า ต่อยในบ้านในศึกในสายก็ ทีมงานก็ระดับโลกครับของท่านสารวัตรเชษฐ์สรชพันธ์ แต่ว่าแบบทำเขาได้โดนหนักๆไม่ค่อยดีนะครับไอ้หนึ่งสยามตัวเนี้ย แบบน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นครับ แต่ว่ามันเป็นระดับแชมป์ช่องเจ็ดรุ่นร้อยแปดปอนด์เลยนะฟันที่ชิงอ่ะก็คงจำกันได้ชิงกับไอ้อเล็กสิงห์มาวินน่ะ มันได้นับค้ำวันนั้นน่ะ แล้วก็ที่เหลือก็อเล็กยำเอาแต่ว่าก็ถือว่าได้นับค้ำก็ชนะเป็นแชมป์มา หลังจากนั้นก็นานหายไป นานๆต่อยทีนะครับไอ้หนึ่งสยามไม่ค่อยต่อเนื่องนะแล้วก็ไปโผล่ที่ช่องห้าล่าสุดนี่โดนไอ้เพชรทวีชัย ของเสียโบ๊ทของพ่อเน้าแหละ ที่ข้ามศึกมาช่องห้าตอนเย็นกระทืบน็อกเอาเลยวันนั้น ชัดเจนครับธาตุมวยมันไม่นิ่งอ่ะไอ้หนึ่งสยามอ่ะข้อค่ายระดับโลกก็จริงแต่เด็กหัวใจไม่นิ่งธาตุมวยมันไม่นิ่ง ในนี่ปั้มรัดมาตีเด้งแรงสับแรงทะลึกล็อกรัดมาตีเหนียวนึบ ป้องกันหมัดศอกไม่เป็นโดยตรงเลยไอ้หนึ่งสยามแพ้หมัดแพ้ศอกนะครับนะ แต่ว่าวันนี้มันดูว่าได้ใหญ่อะได้ใหญ่จริง ไปดูไอ้ดอกไม้ไฟครับ ไอ้นี่ซ้ายเดินหน้าท้าดวลชนแรกเลยเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกได้ดีฟิล์มครบเครื่อง แบบไฟเตอร์มีทุกลูกนะไอ้ดอกไม้ไฟ สันติอุบลแท็บฟอรี่นี่แหละ รวดเร็วไวดุดันขยันครับแรกเลยอุตลุดเลยหนักแรงแม่นคมทุกลูกเก่าเก๋ากว่ากระดูกนี่แข็งป๊อกแน่นอน ผ่านของแข็งๆมาเยอะเตะขาต่อยหมัดเจาะยางคว้างกระจกสุดโหดอำมหิตเลยไอ้ดอกไม้ไฟ หมัดศอกนี่พร้อมลงโทษคู่ชกทุกวินาที ติดว่าวันนี้มันจะเล็กสั้นกว่าจังเลยอะติดตรงนี้นะวันนี้ ตัวเขาเล็กกว่าปล่อยๆก็น้อยกว่าเขาแล้วก็มาจากศึกสายเพชรยินดีของเสียโบ๊ทของพ่อเนา ก็ไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันหรอกแต่ว่ามี ท่านทนายคนดังนะครับพี่อัดทนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงษ์นั่นแหละผมชื่นชอบส่วนบุคคลนะครับเนี่ยพูดเต็มยศเลย คอยให้การสนับสนุนนะครับสาดใส่ไม่ยั้งมือกันนะพี่อัดนะไม่กลัวนะครับ แข็งโป๊กเลยแหละ ฟอร์มนี่ถือว่าสวยครับนะต้นๆวันนี้ ได้ลุ้นเลยถึงมันจะเล็กก็ตามหัวใจมันไม่เล็กของแสลงของคู่ชกมันมีครบทั้งเตะขาทั้งต่อยหมัดทั้งฟันศอกแต่ว่ามันจะต่อยถึงคางเขาไหมปัญหาอยู่ตรงนี้หัวใจนี่ข่มแน่นอนครับนะธาตุมวยนี่ดีกว่า คู่นี้เนี่ยลุ้นนับน็อกได้อีกคู่หนึ่งครับนะมันนอกกับในต้นกับปลายชัดเจนมากเลย เบื้องต้นครับเอาเบื้องต้นก่อนผมยังชอบไอ้ดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมอยู่ เล็กสั้นกว่าหน่อย ซื้อลูกหนักซื้อหมัดซื้อศอกของแสลงคู่ชกนี่เนี่ยรับประกันในสามยกครับถ้าสามยกเอาไม่อยู่ก็อิ่มเข่าแหละ หากแตกแค่เขาจับแทง ไปคู่ที่สามครับ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์จะพบกับยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วเติมให้จ่าเจตหน่อย ไอ้มาวินตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องไอ้นี่ก็ไฟเตอร์เหมือนกันนะมีทุกลูกเลยรวดแรงไวดุดันขยันแลกลุยอุตลุดครับ เตะขาต่อยหมัดมีครบไอ้มาวินเนี่ย สไตล์ของมวยเหนือครับมีลูกขยันลูกแข็งแรงลูกอดลูกทน ผสมลูกหนักเนี่ยของทางเหนือเป็นทรงนั้น หัวจิตหัวใจมั่นคงครับนะ จอมน็อกเอาท์เลยแหละช่วงหลังๆเนี่ย แต่ว่าก็ประเภทโดนสวนหล่นเหมือนกันนะครับมันชอบเปิดหน้าแรกเหมือนกัน ตอนต้นอันตรายมากครับมาวินวันนี้เก่าเก๋ากระดูกนี่แข็งป๊อกกว่าแน่นอนผ่านเบอร์ดีๆของใหญ่ๆมาโชกโชนกว่า แต่ว่ามันจะต่อยเวทเล็กกว่านะตัวก็เล็กวันนี้ปล่อยๆก็น้อยกว่าตัวก็เล็กกว่าต่อยก็เวทเล็กกว่ามันจะต่อยร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบประมาณนี้ไอ้ตัวเนี้ย บรรยากาศดีแน่นอนครับที่เวทีช่องเจ็ดสีจะมียอดเซียนช่องเจ็ดสีพี่เอกปัตตานีคอยให้การสนับสนุนอันนี้แข็งโป๊กเลยนะพี่เอกปัตตานีนะ ในนี่ปั้มรัดมัดตีกอดรัดเฟือตีครับนะ วันนี้มันเล็กกว่าทั้งตัวคนและปล่อยๆเวทพิกัดก็จะเล็กกว่าหน่อย ไอ้มาวินไปดูยอดเสกสรรครับไอ้นี้ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกได้ดีเลย ฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสูงยาวใหญ่กว่าเยอะวันนี้ ถีบนี่จุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าทำดีครับกระดูกก็ถือว่าแข็งโป๊กใช้ได้เลยนะช่วงหลังๆนี่อาจจะเบอร์ดีๆเหมือนกันนะไอ้ยอดเสกสรรเนี่ยแต่ว่ามันโครงเครงโครงเครง โยกเยกนิดนึง สูงยาวอ่ะแบบบางๆอ่ะ หมัดศอกกล้าสวนครับหัวใจถือว่ามั่นคงในตัวนี้เป็นมวยแพ้นอกยากนะเห็นมันจะยวบยาบโครงเครงหน่อยอ่ะไม่ใช่มวยที่จัดใจบางใจมดนะ จากฟอร์มดีๆล่าสุดมันแพ้ครับนะ ทำเขาอยู่ดีๆโอ้เป็นต่อเป็นต่อหลายหนึ่งอยู่นะช่องสามสิบหกวันนั้นเจอจอมเก๋าอย่างไอยอดวิทยา ศิริลักษณ์มวยไทยแหละ ช่องสามสิบหกอ่ะทำเขาเป็นต่อหลายหนึ่งพอเขาเร่งทำเร่งอัดเร่งนั่นมันดูแพ้กระดูกวันนั้นอ่ะเจอพวกกระดูกแข็งๆไอ้ยอดเสกสรรไปไม่เป็นเลยวันนั้นอ่ะที่แพ้มาล่าสุดผมมองแพ้เก่าแพ้กระดูกนะลูกปะทะไปปะทะมาเนี่ย แล้วที่สำคัญวันนั้นมันก็ถือว่าโดนบีบต่อยช่องสามสิบหกที่แพ้มาล่าสุดเพราะมวยตัวนี้มันต่อยที่ประมาณร้อยสามสิบสองถึงร้อยสามสิบห้าวันนั้นที่แพ้มาช่องสามสิบหกมันต่อยร้อยสามสิบสองผมดูมันยุบชัดเจนเลยนะยกห้านะยูยุบหมดแรงแล้วก็แพ้กระดูกแพ้แรงปะทะลูกเก่านะแล้วมันดูยุบนะ แล้ววันนี้มาขึ้นป้ายร้อยสามสิบเอ็ดไอ้ยอดเสกสรรเนี่ย ไปปลายมันจะมีกำลังอยู่ไหมเพราะว่าโดนบีบเยอะนะเพราะน้ำหนักปล่อยๆมันมันมันเยอะอะ แล้วมวยเบียดร้อยยี่อ่าร้อยสามสิบสองถึงร้อยสามสิบห้า วันนี้ขึ้นป้ายร้อยสามสิบเอ็ดเอาง่ายๆครับคนหนึ่งพองขึ้นมาแหละไอ้มาวินเนี่ย ก็จะกินอิ่มนอนหลับไม่ต้องคุมเยอะส่วนคนหนึ่งบีบแน่นอนคุมแน่นอนแล้วต่อยกลางวันอีก ในก็ป้อมรัดมาตีดึงแตรงสแปลงทางลึกแทงแล้วคาป้องกันตัว มีลูกหลอยเตะก้านคอได้ดีนะไอยอดเสกสรรเล็กกว่ามันเนี่ยมันหลอยเตะแต่วันนี้เวทนี้โดนบีบอ่ะ คู่นี้นี่ ก็ ถือว่า น่าดูไปอีกคู่หนึ่งแบกแนวคนหนึ่งคนหนึ่งทองคนหนึ่งบีบ เบื้องต้นชอบไอ้มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับชอบมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มกระดูกมวย ลูกหนักต้นต้นลุ้นก่อนแหละวันนี้ แหมเบื้องต้นชอบแต่มวยตัวเล็กนะก็ตามทรงครับชอบตามทรงต้องชอบแบบนี้ นะครับ ไอ้รูปร่างเนื้อตัวน้ำหนักเลทอยากต่ออยากลองค่อยว่ากันตอนเช้าวันช่างนู่น ไปคู่ที่สี่ครับ ไอ้เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ หรือว่าน้ำดื่ม ที ทู เอ อุบลอะไรนั่นแหละนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจะพบกับโปเยแอสซันปะตองวอสันใต้ ก็ว่าได้ เพชรสยามตัวนี้ซ้าย ตั้งรับจับทางดึงบางตั้งโต้เตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งสูงลอยกว่านิดนึง แบบฝีมือจ๋าเลยนะครับเพชรสยามตัวเนี้ย เดินไม่ค่อยเป็นนะครับเดินพอได้แต่ถนัดจริงๆอันนี้ต้องตั้งรับแน่นๆโต้แม่นๆทรงมัน ถีบนี่จุกจิกกวนจะได้ดักเตะดักแทงสวยงามเตะแล้วพับเตะแล้วคาเลยนะ เก่าเก่ากระดูกแข็งป๊อกผ่านเบอร์ดีๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นน้องอายุคนก็จริงแต่อันนี้ผ่านเบอร์ดีครับเคยขึ้นจะเป็นยอดมวยเลยนะ ชื่อมวยชั้นมวย เบอร์มวยเนี่ย ที่ผ่านมามันลอยกว่าชัดเจนวันนี้ เกรดมวยเนี่ยมันลอยกว่ากัน ถึงมันจะเป็นรุ่นน้องก็ตามกระดูกก็ไม่เป็นรองครับ จากฟอร์มแย่ๆมาเนี่ยกลับมาหลายไฟต์แล้วครับนะไอ้นี่ร่างทองกลับมาแล้วนะครับไอ้เพชรสยามช่วงหลังเนี่ย มันเริ่มเข้าฝักอีกครั้งเหมือนตอนที่มันจะขึ้นชิงยอดมวยเลยนะช่วงหลังเนี่ย ในก็ปั้มรัดมาตีเด้งแตรงสับแรงทะลุแทงแล้วขาป้องกันตัวส่งมันนี่ตีหัวเข้าบ้านนะครับนะถ้ายกสี่หมดสามยกมันออกนำนี่ยกสี่เดินเข้ามานี่หอบฟางตามควายนะครับ มันคุมมวยเป็นนะไอ้ตัวเนี้ย กินมันยากเลยนะถ้าหมดสามยกมันเป็นต่อสักห้าหนึ่งแปดหนึ่งยกสี่มันถอยนี่ตามไม่ได้เลยนะ ทรงแบบนี้ครับออกนำแล้วแพ้ยากครับมวยอย่างนี้ แต่ว่ามันติดว่าเดินมวยไม่ค่อยเป็นอ่ะกลับกัน ถ้ายกหมดสามยกมันเป็นรองเขาห้าหนึ่งแปดหนึ่งไปเดินก็ ก็หลุดหลวมหน่อยมันก็กลับกันเหมือนกันไปดูไอ้โปเย ขวา ตั้งรับจับทาง ดึงบังตั้งโต้เหมือนกันแต่อันนี้ก็พอเดินได้หน่อย แต่ขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกได้ดีครับฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งเหมือนกันไอ้โปเยเก่าเก่ากระดูกแข็งป๊อก จำนวนไฟนี่ไม่ห่างกันมากหรอกแต่ไอ้นี่เป็นรุ่นพี่ ทีมได้จุกจิกกวนที่ได้ดักเตะดักแทงสวยงามครับมีลูกแม่นลูกคมเลยนะไอ้โปเยเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับฟอร์มนี่สดใสซาบซ่าชนะติดติดหลายไฟเลยที่ช่องเจ็ดนี่แหละ แต่วันนี้จะเล็กสั้นกว่านิดนึงบรรยากาศดีมากๆนะครับทีมเนี้ย หน้าเสือนี่แข็งโป๊กเลยอันนี้เป็นช่องเจ็ดสีนะครับ พ่อเลี้ยงแอดสันป่าตองค้ำให้ทุกราคานะครับ มีดีแน่นอนทีมเนี้ยเวทีช่องเจ็ดสีมีดีแน่นอน อัดฉีดเด็กทุกไฟพ่อเลี้ยงครับนะมีลูกพี่โหคนรวยใจดีขนาดนี้ผมก็อยากมีมั่งนะ บางคนรวยขี้ก็ไม่ให้หมากินก็มีแต่พ่อเลี้ยงแอดสันป่าตองนี่อัดฉีดทุกไฟเด็กมีกำลังใจแน่นอน แต่ว่าชื่อมวย เกรดมวยมันดูเป็นรองกัน วันนี้เกรดมันน่ะ ในก็ปั้มตีตามจังหวะแทงแล้วคาป้องกันตัวพอกันแหละในอ่ะ ใครเดินมีสิทธิ์แพ้สูงยกสามยกสี่เนี่ยคู่นี้ ไอ้นี่มันก็เดินมวยไม่ค่อยเป็นนะติดว่ามันไม่ค่อยขยันด้วยครับไอ้โปเย มันก็ฝีมือเหมือนคล้ายๆกันแหละมีฝีมือผสมลูกหนักเหมือนกัน แต่ว่ามีดีไอ้โปเยมีดีนะครับมันไม่แพ้มวยซ้าย จำคำนี้เลยไอ้โปเยไม่แพ้ทางมวยซ้ายนะครับนะ หลุดหลวมมาเนี่ยมันเตะถวายเจ้าเหมือนกันนะ คู่นี้เนี่ย สดเจอสดแหละครับก็ถือว่าเป็นคู่แปลกคู่ใหม่ที่น่าดูน่าชมอย่างยิ่ง เบื้องต้นผมยังชอบเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์อยู่ เบื้องต้นชอบไอ้เพชรสยามครับ ดูว่ามันได้ใหญ่วันนี้ ชื่อมวยเกรดมวยมันลอยกว่ากันนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ